ช่อง 3 ปล่อยทีเซอร์ให้หน้าจอเดือด กับความมันระดับตำนานของละครบู๊แอคชั่นคาถาอาคม มือปราบมหาอุด งานนี้ทำคอละครบู๊ตื่นเต้นกระแสมาแรงสุด แถมทำให้เหล่าคนบันเทิงตื่นตาตื่นใจขั้นสุด โดยมิ้นท์รัญชน์รวี ป๊อปฐากูร เคทมาริลิน ประกาศรอรับแรงปะทะ พร้อมเชียร์เคมีสามพระนาง เกรทวรินทร์น้ำตาลพิจักขณา เต้ยพงศกรกันเต็มที่ค่ะ
รอดูเหมือนกันค่ะ เพราะว่าได้ดู teaser ไปแล้ว CG สวยมาก ตัดต่อมาได้น่าดูมากๆ เคยติดตามผลงานของพี่เกรซแล้วก็พี่เต้ยด้วย เขาเป็นคนที่แบบบู๊สวยทั้งคู่เลย แล้วมาเจอกันมันก็เป็นอะไรที่แบบว้าวน่าติดตามมากๆเลยค่ะ
ยากเลยอ่ะสองทีมเลยได้ไหมคะ
ผมเห็นเพื่อนเกรซของผมกับน้องเต้ยแล้วก็น้องน้ำตาลเนี่ยโอ้โห จะบอกว่ามันน่าดูมากนะฮะแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมชอบแล้วผมก็ชอบละครแนวนี้อยู่แล้ว แล้วผมรับรองนะครับฝีมือคุณเกรซเนี่ยในการบู๊เนี่ยสุดยอดมากเป็นละครแอคชั่นแห่งปีได้เลยนะครับครบทุกรสเลยแล้วก็ผมว่าทุกคนต้องชอบแน่นอน
ตื่นเต้นมากมือปราบมหาอุดเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบดูละครบู๊พี่เกดพี่เต้ยคือแบบ
เออ เล่นกันสุดอะดีอะเออ <laughs> เออ แล้วก็เหมือนแบบ
เห็นว่าจะมี CG แล้วก็แบบมีพวกคาถาเวทมนต์ที่แบบว่าน่าสนุกมากเลยอ่ะ ใช่ก็รอดู อุ๊ยแฮชแท็กทีมเหรอแฮชแท็กขอทีมพี่เกรซละกันค่ะ
สองนักแสดงคนคุ้นเคยจากค่าย